สคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาว 500 คำสำหรับช่อง Luxury Car 2025 Honda Civic ภายนอกเท่านั้น ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Luxury Car แหล่งรวมรถหรูรุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลกครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรถยนต์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความสปอร์ตและดีไซน์สุดล้ำจากแดนปลาดิบ นั่นก็คือ Honda Civic ปี 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดครับ Honda Civic คือหนึ่งในรถยนต์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก เปิดตัวครั้งแรกในปี 1972 และได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนถึงรุ่นปัจจุบัน ด้วยยอดขายที่ทะลุกว่า 27 ล้านคันทั่วโลก Honda Civic จึงกลายเป็นรถยนต์สัญลักษณ์ของความเชื่อถือและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมครับ ในปี 2025 Honda Civic มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยวและล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม กระจังหน้าแบบใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรถแข่ง เพิ่มความดุดันและความล้ำให้กับด้านหน้าของรถ ไฟหน้าแบบ LED เรียวยาวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบให้รับกับเส้นสายของตัวรถอย่างลงตัวครับ ด้านข้าง Honda Civic 2025 เน้นความสปอร์ตด้วยเส้นสายที่พาดยาวตั้งแต่ไฟหน้าจรดไฟท้าย ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วแบบใหม่ที่มีลวดลายแบบ diamond cut ช่วยเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนน เส้นหลังคาที่ลาดเอียงอย่างนุ่มนวลแบบ fastback ยกระดับความหรูหราและความปราดเปรียวในคราวเดียวกันครับ ด้านท้ายของตัวรถ Honda Civic 2025 ยังคงความดุดันด้วยไฟท้าย LED รูปตัว C ที่เป็นเอกลักษณ์ กันชนหลังออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแกร่งมากขึ้น พร้อมปลายท่อไอเสียแบบคู่ที่สื่อถึงพลังของเครื่องยนต์ สปอยเลอร์ท้ายแบบ built-in เสริมแรงกดอากาศและเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถมากยิ่งขึ้นครับ ในด้านสมรรถนะ Honda Civic 2025 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ VTEC Turbo ขนาด 1.5 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 180 แรงม้า พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ปรับจูนมาใหม่ให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและตอบสนองได้รวดเร็ว โหมดการขับขี่แบบสปอร์ตช่วยเพิ่มความสนุกในการขับขี่ในทุกเส้นทางครับ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ multi-link ช่วยให้การทรงตัวในโค้งดีเยี่ยม พร้อมระบบควบคุมการทรงตัว VSA และระบบเบรก ABS ที่ทำงานร่วมกับระบบ EBD อย่างแม่นยำ มั่นใจทุกครั้งที่คุณเหยียบคันเร่งหรือเบรกกระทันหันครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Honda Civic รุ่นใหม่นี้คือการออกแบบที่คำนึงถึงหลักอากาศพลศาสตร์อย่างละเอียด ช่วยลดแรงต้านลมเพิ่มความเงียบภายในห้องโดยสาร และช่วยประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยม เส้นสายที่ลื่นไหลทุกจุดสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจในการสร้างรถที่ทั้งสวยและสมรรถนะเยี่ยมครับ ทั้งหมดนี้คือความเหนือระดับของ Honda Civic ปี 2025 ที่พร้อมจะเปลี่ยนนิยามของรถยนต์ซีดานสปอร์ตไปอีกขั้น ถ้าคุณชอบความลงตัวระหว่างความหรูหราและความแรง Honda Civic คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Luxury Car ของเราเพื่อรับชมรถหรูรุ่นใหม่ก่อนใคร แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ